สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกชาวสวนยางทั้งระบบกรีดทั้งระบบเจาะครับ ของผม วันนี้วันที่ อังคารที่ 11 เดือนมกราคมครับยังอยู่ในปีใหม่อยู่เนาะ ผมใช้ระบบน้ำนะครับที่เจาะบ่อบาดาลที่ผ่านมาเมื่อ ปลายปีที่แล้วครับตอนนี้มาใช้ระบบน้ำนะครับตอนนี้เราก็มาดูกันเนาะ นี่ผมก็ใช้ ท่อ PVC นำไปก่อน แล้วเรามาดูว่ามันจะได้ผลไหม ในสวนยางครับ นี่ อันนี้ก็หัวสปริงเกอร์ที่จะพ่นผักครับทำผัก นี่ก็น้ำ โอ้ซึมออกหน่อยๆส้มโอ สนใจไหมให้กินฟรีมาที่มาในไร่เลยมาในสวนเนี่ยสวนอำเภอวังทองนะครับ ครับนี่ก็ ใช้ระบบน้ำ ลองดูนะฮะทางเพื่อนๆสมาชิก ที่จะเจาะทะลุแล้งผมจะทดลองดูสัก พันต้นก่อน มีอยู่ 3,000 ต้น แต่จะใช้ ระบบน้ำนี่สักพันต้น ถ้ามันได้ผลถ้าดียังไงผมก็จะต่อไปอีก ให้ครบสวนทั้ง 3,000 ต้นครับ เสียดายฮะที่ในสวนผมนะมีน้ำน้อยฮะเนี่ย ถ้าน้ำมากๆนะผมจะทำให้เขียวให้หมดเลยเนี่ยต้นไม้อยู่ในไร่เนี่ย อันนี้คือปั๊มที่กำลังปั่นอยู่ครับใช้ มอเตอร์3แรง ปั่นเข้าไปท่อนี้ สั่งจาก Lazada มา ม้วนละ 2,000 กว่าบาทครับ100 เมตรท่อ3 นิ้ว เป็นผ้าใยถัก ทนแรงดันเห็นเขาบอกว่า24 บาร์จริงเปล่าไม่รู้เนาะแต่ยังไงก็ประหยัดครับประหยัดกว่าท่อ PVC เยอะเลยท่อ PVC นี่ตกเส้นนึงเกือบ400 บาท3 นิ้วนะ ของผมนี่ในสวนของ โซน C ใช้ประมาณ โหหลายหมื่นครับตรงเนี้ย ตกเข้าไปตั้ง 30,000 กว่าแต่มาซื้อท่อถัก จากส่งน้ำตัวนี้ ลงทุนไปแค่ 10,000 กว่าบาทเองครับ แล้วก็มาดัดแปลงเอา นี่อันนี้ก็คือ ต่อข้อต่อ ผมจะทำออกมา3 นิ้วออกมานิ้วครึ่งทั้งหมด3 เส้นด้วยกันครับ นี่ทดลองดูแล้ว น้ำครับนี่นะ ผมเอารถไถครับ รถไถ ชักล่องมาเลย ครับรถไถก็คือตัวนี้ลืมบอกว่าใช้ผานครับ ผาน3แต่ผมเอาเหลือแค่ใบเดียว นี่ครับเอาแค่ใบเดียวชักล่องมาเลย เนี่ยเนาะมองเห็นปะ เอาเหลือใบเดียว ชักล่องครับไม่ต้องขุด ขุดไม่ไหวเหนื่อย ก็เลย เราไม่ต้องไปวางท่อเล็ก เป็น เรียกว่าท่อย่อยอะเนาะ มันจะลงทุนอีกไม่ใช่น้อย อันนี้ผมก็ปล่อยลงเลยครับ ปล่อยลงแล้วก็ชักร่องเอา ช่วงนี้ก็ทำเป็นร่อง เว้นร่องไปก่อน เดี๋ยวร่องนี้ น้ำไปแล้วครับเนี่ย น้ำเต็มไปละ โน่นผมชักร่องไปถึงโน่นน่ะ นี่ก็ยาง ก็ยังออกอยู่ครับ ออกอยู่นี่คนงาน กำลังให้น้ำกรดอีกครั้งหนึ่ง ใน เจาะไปเมื่อวานก่อน อันนี้ก็ ล้นครับเนี่ย อันนี้ระบบเจาะ2ถ้วย อันนี้3ถ้วยครับ3ถ้วยนี่กี่เข็มอะ3ถ้วยนี่4เข็มครับ หน้าแล้ง นี่น้ำลงมาแล้ว โอ้โห ล้นออกมาตรงนี้แล้ว นี่ครับ ออกมาแล้ว นี่ก็อีกหนึ่งสาย ใครสนใจเนาะ ตรงนี้ระบบ เจาะ ใช้น้ำ ช่วยในหน้าแล้ง นี่ครับ สายยาวไป ลองดูนะ ถ้าได้ผลยังไงผมจะ รายงานอีกทีหนึ่ง แต่ผมว่ามันออกดีเหมือนกันนะ ดูสังเกตที่ให้น้ำกับไม่ให้น้ำ อันนี้ ถ้วยยังเปล่าอยู่ อันนี้ออกน้อย <laughs> นี่ครับ นี่ก็ ตะแคงถ้วยเหมือนกัน นี่โซน C ครับ นี่ครับ ระบบน้ำ นี่ก็ออกครับให้ระบบเจาะยังไหลอยู่เลย เจาะไปเมื่อวานก่อนนี้ เมื่อวานนี้เจาะโซน B นี่ครับ ใครสนใจมาดูได้ครับที่ สวนสท.ณัฐ ใบยังเขียวอยู่ครับ มีเหลืองบ้างเล็กน้อย นี่ระบบเจาะทำมา5ปีเลยครับ ถ้าปีนี้ก็เข้าปีที่6ละ อันนี้ดูใบกันเนาะ ไม่เสียหายครับ 5 ปีแล้ว นี่ก็3ถ้วยครับ ถ้วยลิตรครึ่ง 4เข็ม บางต้นก็ออกน้อยบ้าง บางต้นก็ออกมากบ้างครับก็ธรรมชาติเนาะ ก็เหมือนคนเราอะตัวเล็ก โอ้อันนี้น้ำกรด เอ้ยไม่ใช่ น้ำยางเต็มเลยฮะนี่ น้ำยางเต็มเลย นี่ก็มาให้กดอีกครั้งหนึ่ง เพราะ ให้ไปเมื่อวานนี้แล้วไม่พอ เดี๋ยวจะล้นซะอีก นี่ครับ นี่เดือนมกราครับปีใหม่แล้ว ก็ยังหยดอยู่ เนาะใครสนใจ มาดูได้ครับ ผมลองให้ระบบน้ำดู ว่ามันจะเป็นยังไง เราจะได้มีงานให้ลูกน้องทำ ถ้าไม่เช่นนั้น แล้วปิดหน้ายางลูกน้องจะอยู่ยังไง เราก็ต้องกินต้องใช้ เราจะหยุดไปอีกก็ได้ครับ กว่าจะมาเปิดอีกก็ประมาณ มิถุนา แล้วมิถุนาแล้วอะไร เราก็จะนอนอยู่อย่างนั้นแหละนอนจนตัวเขียวครับ ร้อนก็ร้อน ฉะนั้นเรามาทำระบบน้ำกันดีกว่าเนาะ อ่ะงั้นแค่นี้ก่อนเดี๋ยวผมจะ เอารถไถไปชักล่องอีกทีครับ ขอบคุณครับที่ติดตาม สวนสท.ณัฐอำเภอวังทอง 0653959856 สวัสดีครับ